เข้า ห้าเจ็ด แปดห้า แอดหนุ่มสุพรรณมาแล้วงวดนี้ สามสิบ ธันวาหกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันค่ะ ใน อี พี ที่สองแล้วนะคะ สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ เหลืออีกสิบกว่าวันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่ยังสอบไม่ผ่าน ขอให้รวยต้อนรับปีใหม่นี้นะคะเท่าที่อ่านความคิดเห็นมีคนสอบผ่านเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนได้ทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยสุดยอดนะคะ ทุกคนจะมุดดินหรือว่าเอกชนก็ขอให้ปังรวยๆอีกนะคะ ในงวดนี้นะคะ ทุกคนให้รวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูการบ้านชุดนี้กันดีกว่านะคะ ทุกคนเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคมเรียกได้ว่าสุดปังแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะสำหรับเลขของแอดหนุ่มสุพรรณเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะ ให้ เจ็ดห้า และ แปดห้า มาปรากฏว่าเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะ และสำหรับงวดใหม่แอดมินเจอมางวด สามสิบ ธันวาคม ก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนั่นเองนะคะ จะมี สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ห้าสาม และเลข ห้าห้า นั่นเองนะคะ เด่นที่เลขสี่กับเลขห้า ถือว่าเลขสี่นี้ตรงกันเลยกับเลขเด่นของอาจารย์นอตตี้นะคะ ทุกคนอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดหนุ่มสุพรรณจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคมแอดมินก็ได้นำมาฝากนะให้ เจ็ดห้า ปรากฏว่าเลขออก ห้าเจ็ด ออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดใต้ฟ้านะคะและสำหรับงวดใหม่ สามสิบ ธันวาคม แอดใต้ฟ้าให้มาแล้วงวดนี้นะคะ เด่นที่เลขสี่นั่นเอง จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์ และเลข สี่แปด นั่นเองนะคะ ตรงกันเลยนะคะ กับเลขเด่นของอาจารย์นอตตี้ อาจารย์นอตตี้ก็ให้เลขเด่นมาที่เลขสี่เช่นเดียวกัน ถือว่าตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้า เอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดใต้ฟ้าจะเข้าอีกไหมนะคะและตามมาด้วยกับชุดตัวเลขของน้าอ้วนนะคะสำหรับชุดเน้นชุดตัดงวดที่แล้วเลขของน้าอ้วนเข้านะคะ ทุกคนแต่ว่าแอดมินนำมาฝากเฉพาะงวด สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะ ทุกคนเจอมาแล้วนะคะ งวดใหม่จะมี เจ็ดห้าสาม และ เจ็ดหกสี่ นะคะ ทุกคนสองตัวเน้นๆจะมี ห้าสามสามห้า และ หกสี่สี่หก นั่นเอง สามตัว เจ็ดห้าสาม และ เจ็ดหกสี่ นะ ทุกคนก็ถือว่ามี ห้าสามสามห้า นี้มาตรงกันเลยนะคะ กับชุดตัวเลขของแอดสุดปีดแอดสุดปีดก็ให้ สามห้า ห้าสาม มาเช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับชุดเน้นชุดตัดของเลขน้าอ้วนนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขของน้าอ้วนจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ และมาต่อเนื่องกันด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ระบุฉายาให้นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย สิบหก ธันวาคมเข้า สาม ตัวและ สอง ตัวเป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคนงวดที่แล้วให้ ห้าเจ็ดเจ็ด สอง ตัวให้ เจ็ดห้า ปรากฏว่าเข้าทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวนะคะ และสำหรับงวดใหม่แอดมินเจอมาเลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆงวดนี้นะคะ สามสิบ ธันวาคม เด่นที่เลข สาม สอง เม็ดจุ๊บๆให้ สามหนึ่ง และ สามสี่ มากัน สี่หก นั่นเองนะคะ ทุกคนมีตัวกันด้วย สี่หก ส่วนเลขเบิ้ลเขาก็ให้ สามสาม มาด้วย และสำหรับ สาม ตัวก็จะมี สามสามหนึ่ง และ สี่สามหนึ่ง นั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ถือว่ามีชุดรองตัวกันของเขาเลข สี่หกหกสี่ นี้มาตรงกันเลยกับชุดเน้นชุดตัดของน้าอ้วนน้าอ้วนให้ สอง ตัวชุดเน้นชุดตัดก็มี สี่หกหกสี่ ด้วย ตรงกันเลยกับใบนี้มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ และมาต่อเนื่องกันด้วยเลขของแอสซุยนะคะ ทุกคนสำหรับเลขของแอสซุยงวดนี้ให้มา สามสิบ ธันวาคมฝั่งซ้ายน่าจะเป็นชุดเน้นของเขา มีเพียง สาม หางเท่านั้นนั่นก็คือเลข ศูนย์สอง ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นชุดเต็มนะคะ จะมี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด และเลข ห้าเจ็ด ถือว่ามี สองห้า ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์น็อตตี้นั่นเองนะคะ ทุกคนอามาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขของแอสสุยงวดนี้ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่า เป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง แอดมินเจอมาสำหรับงวดใหม่ สามสิบ ธันวาคม เลยนำมาแบ่งปันนะคะ เขาบอกว่าสถิติเนี่ยเข้ามาแล้ว สอง งวดติดนะคะ หนึ่ง ธันวาคมให้ เก้าเจ็ด เลขออก เก้าเจ็ด ต่อมา สิบหก ธันวาคมให้ เจ็ดห้า เลขออก ห้าเจ็ด ออกเป็นตัวกลับนั่นเอง ซึ่งตัวเลขของเขาก็ถือว่ามีแค่ สาม หางเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ สาม ตัวแค่ หนึ่ง หางนะคะ เป็นเลขจากแอดสุดปังนั่นเองนะคะ ฉายาของเขาแอดสุดปัง แล้วก็ปังจริงๆนะคะ ทุกคน เข้ามาแล้ว สอง งวด อ่ะ แอดมินมาเห็นงวดที่ สาม เช่นเดียวกันนะคะ งวดที่ สาม สามสิบ ธันวาคม ให้มาแล้วนะคะ วิ่ง สี่ อัด สี่ นั่นเองนะ สอง ตัวจะมี สี่หก สี่เจ็ด และ สี่แปด อีกครั้งนะคะ สี่หก สี่เจ็ด และ สี่แปด นะคะ แน่นอนก็ถือว่า สี่หก นี้ตรงกันเลยกับชุดเน้นชุดตัดของน้าอ้วนน้าอ้วนก็ให้เน้นๆ สี่หก หกสี่ เช่นเดียวกันนะคะ และ สาม ตัวเขาให้มาหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข ห้าสี่แปด นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะสามตัวห้าสี่แปดนั่นเองนะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ระหว่างแอดสุดปัง วี เอส แอดสุดปีดเลขไหนจะมานะคะทุกคนแอดสุดปังก็มีแอดสุดปีดก็มีเช่นเดียวกันนะอะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดไฮงวดที่แล้วก็เข้าเช่นเดียวกันและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดไทเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะทุกคนแยกเป็นบนฟ้าและลงล่างฝั่งซ้ายสองตัวลงล่างให้สองหางจะมีศูนย์แปด ศูนย์เก้า ฝั่งขวาสองตัวบนฟ้าจะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกและเลขเจ็ดสามนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันเจ็ดห้าก็ออกไปแล้วนะคะเจ็ดสี่ เจ็ดหกก็สวยเช่นเดียวกันมาลุ้นไปด้วยกันค่ะซึ่งก็ถือว่ามีเลขเจ็ดสี่นี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดสุดปังแอดสุดปังก็ให้สี่เจ็ดมาเช่นเดียวกันมาตรงกันเลยกับเลขของแอดไทยอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดไทยจะเข้าติดกันเป็นสามงวดติดไหมนะคะตามมาด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดสตังนั่นเองนะแอดสตังให้มางวดนี้สองตัวบนฟ้าลงล่างสองหางเน้นๆนั่นก็คือเลขเก้าห้าและเก้าแปดนั่นเองนะอีกครั้งนะคะเก้าห้าและเก้าแปดนั่นเองสำหรับเลขของแอดสตังเพียงสองหางเท่านั้นเลขก็สวยเช่นเดียวกันอามาลุ้นกันว่าเลขจะมาไหมสองหางนี้นะคะและทีนี้มาต่อกันด้วยเลขอาม่านะคะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเพิ่งเจอมาเช่นเดียวกันเลขอาม่าสามสิบธันวาคมนะคะให้เลขสี่วิ่งสี่นั่นเองนะคะสองตัวจะมีหกสี่ เจ็ดสี่และแปดสี่ดูจากตัวหนังสือแล้วน่าจะเป็นเลขจากแอดนำเชียร์ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเขาด้วยนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงเลขอาม่านะคะทุกคนแน่นอนเลยนะคะเลขอาม่าทั้งสามหางไม่ว่าจะเป็นสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนี้สามหางนี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดสุดปังแอดสุดปังก็ให้สี่เจ็ด สี่แปดและสี่หกมาเช่นเดียวกันสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแอดสุดปังให้มาตรงกันเลยกับสามหางของแอดอาม่านะคะทุกคนอ่ะไม่รู้ว่าใครลอกการบ้านใครแต่ว่าเลขเดียวกันเป๊ะเลยนะคะทุกคนอ่ะก็ดังไปเป็นที่เรียบร้อยเลยล่ะค่ะเลขกลุ่มนี้นะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะใครที่สอบไม่ผ่านก็ขอให้สอบผ่านในงวดนี้เลยนะคะบางคนบอกจะสิ้นปีแล้วหนูยังสอบไม่ผ่านเลยค่ะครูตายแล้วนะคะทุกคนอ่ะขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ้งเฮ้งมันหมานสุขุสุขอนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.